มาไหว้หลวงพ่อคูณกันครับ รับพานพวงมาลัยตามสีวันเกิดด้านนี้นะครับ แล้วก็จุดธูปด้านนอกครับ แล้วก็เข้าไปไหว้ ด้านในครับ ปิดทองด้านในนะครับ ไปกันเลยครับ จุดธูปสักการะหลวงพ่อคูณด้านนอกนะครับ แล้วก็นำพวงมาลัยมาวางไว้ด้านในตรงนี้ แล้วก็ ปิดทองนะครับ สักการะหลวงพ่อคูณเสร็จแล้วเราก็มาเดินชม สวนปริสุทโธนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดศิมาลัยทรงธรรมนะ ตอนที่เราขับรถเข้าไปยัง อุทยานหลวงปู่ทวดนะครับผม ก็สวนปริสุทโธนี้ก็อยู่ซ้ายมือครับ อยู่ด้านล่างวัด วัดก็เห็นอยู่ด้านบนนะครับผม แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะ เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่มากครับ อยู่ตรงสวนนี้ครับ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาสักการะบูชากันได้นะครับ สวนปริสุทโธ อยู่ใกล้ๆวัดศิมาลัยทรงธรรม ปากช่องนครราชสีมานะครับ ไปชมสวนแล้วก็ชมองค์หลวงพ่อกันครับผม ที่เห็นด้านบนสูงๆริบๆนั่นก็คือวัดศิมาลัยทรงธรรมนะครับ ก็ขอจบคลิปการ กราบหลวงพ่อคูณที่ สวนปริสุทโธที่อยู่ใกล้ๆวัด สิมาลัยทรงธรรมอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ คนธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ